เพราะฉะนั้นผู้ที่รู้เห็นแล้วสิ้นอาสวะได้เนี่ยนะก็คือรู้เพื่อที่จะยังโยนิโสมนสิการให้เกิดสัพพาสวะสังวรสูตรคือในพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เรากล่าวความสิ้นอาสวะสำหรับผู้ที่รู้อยู่เห็นอยู่นะ เราไม่กล่าวความสิ้นอาสวะสำหรับผู้ไม่รู้ไม่เห็น อ้าวถามว่ารู้เห็นอะไรอาสวะถึงจะสิ้นไปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความสิ้นอาสวะจะมีได้แก่ผู้รู้อะไรเห็นอะไรแต่ว่าความสิ้นอาสวะจะมีได้แก่ภิกษุผู้รู้เห็นโยนิโสมนสิการและอโยนิโสมนสิการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุมนสิการโดยไม่แยบคายอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุมนสิการโดยแยบคายอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละเสียได้ เพราะฉะนั้นถ้าอโยนิโสมนสิการเกิดนะ อาสวะจะเกิดขึ้นใช่ไหม ถ้าโยนิโสมนสิการเกิดอะไรเกิด ก็ความสิ้นไปแห่งอาสวะก็จะเกิดขึ้น ในอรรถกถาอธิบายต่อไปว่า ถามว่าคำว่าอโยนิโสภิกขเวเป็นต้นเนี่ยนะท่านกล่าวอธิบายไว้อย่างไรตอบว่าท่านกล่าวอธิบายไว้ว่า เพราะอาสวะทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้ใส่ใจโดยไม่แยบคาย เมื่อภิกษุใส่ใจโดยแยบคายเธอย่อมละอาสวะทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นบัณฑิตพึงเข้าใจว่าความสิ้นไปแห่งอาสวะย่อมมีแก่ภิกษุผู้รู้อยู่เพื่อยังโยนิโสมนสิการให้เกิดขึ้นและแก่ภิกษุผู้เห็นอยู่โดยประการที่อโยนิโสมนสิการจะไม่เกิดขึ้นดังที่พรรณนามานี้ อันนั้นอันนี้แบบโดยย่อ ส่วนข้อความพิสดารมีดังต่อไปนี้ว่าพระสูตรทั้งสิ้นเนี่ยนะมีความเกี่ยวเนื่องกันด้วยสองบทคือโยนิโสกับอโยนิโส ความจริงพระสูตรทั้งหมดข้างหน้าท่านกล่าวไว้ด้วยอำนาจวัตตะและวิวัตตะ วัตตะทั้งหลาย มีอโยนิโสมนสิการเป็นมูลราก วิวัตตะมีการใส่ใจโดยอุบายเป็นแยบคายเนี่ยเป็นมูลราก อโยนิโสมนสิการย่อมเจริญขึ้นเพื่อให้อวิชชาและภวะตัณหาเนี่ยเกิด ถ้าอวิชชาเกิดเป็นยังไง จุดจบก็กองทุกข์ใช่ไหมถ้าตัณหาเกิดจุดจบก็กองทุกข์เพราะฉะนั้นบุคคลผู้มากไปด้วยไม่ใส่ใจโดยแยบคายอย่างนี้ย่อมเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภพเท่าไหร่ ภพสามกำเนิดสี่คติห้าวิญญาณทิติเจ็ดสัตตาวาสเก้าอยู่ร่ำไป เปรียบเหมือนเรือซึ่งถูกแรงลมพัดทำให้โคลงแล้วก็เปรียบเหมือนฝูงโคที่ตกลงไปในแม่น้ำวน ต้อนโคลงในน้ำวนเนี่ยนะ และเหมือนโคปริพัทธ์ที่เขาเทียมรถเอาไว้ฉะนั้นเนี่ยนะก็เทียมแล้วก็ไปเรื่อย วัตตะมีการใส่ใจโดยไม่แยบคายเนี่ยนะเป็นมูลรากดังนี้ก่อนผลสังสารวัฏเนี่ยมีอโยนิโสมนสิการเป็นมูล ส่วนโยนิโสมนสิการเมื่อเจริญขึ้นย่อมทำมรรคมีองค์แปดมีสัมมาทิฏฐิเป็นข้อแรกให้บริบูรณ์อย่างที่พระองค์ตรัสไว้ว่าภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยการใส่ใจโดยแยบคาย ในข้อนี้พึงหวังไว้ได้ว่าเธอเนี่ยจักเจริญอริยมรรคมีองค์แปดกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นบัณฑิตพึงทราบว่าโยนิโสมนสิการเนี่ยนะเป็นมูลรากของวิวัตตะ